คุณผู้ชมคะช่วงนี้เข้าสู่ช่วงเทศกาลบุญสารทเดือนสิบกันแล้วนะคะก็มีร้านค้าหลายร้านค่ะที่มีการนำเอาเรื่องของขนมที่จำเป็นจะต้องใช้ในประเพณีบุญสารทเดือนสิบมาจำหน่ายอย่างที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะมีร้านค้าร้านหนึ่งนะคะขายเรื่องของผลผลิตและที่สำคัญค่ะก็คือขนมนะคะที่จำเป็นจะต้องใช้ในช่วงประเพณีบุญสารทเดือนสิบว่ากันว่าช่วงนี้สร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะ นี่เป็นร้านขนมบุญสารทเดือนสิบที่ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนกาญจนวานิชในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงไปทำข่าวพบว่ามีพี่น้องประชาชนค่ะมาเลือกซื้อสินค้าในช่วงเทศกาลบุญสารทเดือนสิบซึ่งเป็นบุญแรกที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่สิบสี่กันยายนนี้อย่างคับคั่งค่ะ พี่น้องประชาชนหลายคนนะคะบอกว่าที่มาจับจ่ายในช่วงนี้เนื่องจากว่าจะต้องเตรียมขนมนำไปทำบุญในช่วงวันสารทเดือนสิบ นอกจากการไปจ่ายตลาดแล้วนะคะขนมไหว้เหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญโดยนางสาวจุฑารัตน์ยางแก้วค่ะเจ้าของร้านขนมบุญสารทเดือนสิบเล่าให้ฟังค่ะว่าขนมที่จำหน่ายในร้านเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยืนยันเลยว่าเป็นขนมที่ทำขึ้นเองทั้งหมดสดใหม่ทุกวันซึ่งขนมที่ขายดีและก็ได้รับความนิยมมากที่สุดของร้านก็คือขนมเจาะหูสูตรโบราณที่เห็นเนี่ยแหละค่ะซึ่งเป็นสูตรโบราณที่นำน้ำตาลโตนดมาเป็นส่วนผสมซึ่งก็บอกว่าเอกลักษณ์ความอร่อยของเขาก็คือการนำเอาสูตรขนมนะคะมาจากอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช มาผสมแป้งด้วยกันค่ะคลุกเคล้าน้ำตาลนะคะแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆแล้วก็นำมาทอดให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันสดๆหรือจะทานร้อนๆเป็นขนมว่างทานคู่กับกาแฟก็ได้ โดยพี่สาวนะคะหรือว่านางสาวจุฑารัตน์เจ้าของร้านบอกว่าขนมเดือนสิบเนี่ยทางร้านทำมาแล้วเจ็ดปีค่ะแต่จะขายพีคแบบนี้หรือว่าขายดีแบบนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือนก็คือสิบห้าวันก่อนถึงบุญแรกแล้วก็บุญหลังอีกสิบห้าวันโดยความตั้งใจเริ่มแรกก็ทำเพื่อต้องการจะอนุรักษ์เรื่องของประเพณีของชาวใต้ไม่ให้สูญหายรวมถึงขนมโบราณต่างๆเหล่านี้ด้วยสำหรับขนมเจาะหูโบราณเป็นสูตรของตัวเองค่ะที่ขายดีที่สุดของทางร้านบอกว่าปกติจะทำขายวันละประมาณห้าสิบกิโลกรัมช่วงนี้ต้องเพิ่มปริมาณเป็นเท่าตัวเลยค่ะแล้วก็ต้องจ้างลูกจ้างมาช่วยกันทอดเพิ่มเป็นพิเศษตลอด ในช่วงของบุญสารทเดือนสิบ สำหรับราคาจำหน่ายขนมเจาะหูทางร้านจะจำหน่ายในราคาหนึ่งร้อยชิ้นสี่ร้อยห้าสิบบาทส่วนถ้าเป็นห้าสิบชิ้นก็หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ยังมีแบบถุงเล็กๆส่วนใครที่อยากจะทานก็มีเหมือนกันอยู่ที่สามสิบชิ้นราคาห้าสิบบาทรวมทั้งจำหน่ายแป้งนะคะให้คุณผู้ชมไปทอดกันที่บ้านก็มีเหมือนกัน ในราคาสองกิโลกรัมสองร้อยบาทเพื่อไปทอดได้เลยที่บ้านนอกจากนี้ก็ยังมีขนมอื่นๆที่จำหน่ายในช่วงบุญสารทเดือนสิบไม่ว่าจะเป็นขนมต้มสามเหลี่ยมขนมพองขนมลาหรือว่าขนมลาก้นหอยซึ่งเป็นสูตรของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้พี่สาวเจ้าของร้านขนมบุญสารทเดือนสิบบอกนะคะว่า ขนมที่นี่เนี่ยนะคะ ยืนยันเลยว่าทำสดใหม่ทุกวัน ฉะนั้นใครที่กำลังหาอยู่ว่าจะไปซื้อขนมที่จะใช้ในประเพณีบุญสารทเดือนสิบที่ไหนไปเลยค่ะ ร้านนี้อยู่ตรงบริเวณถนนกาญจนวานิชใกล้ๆกับตำรวจทางหลวงหาดใหญ่อยู่ตรงข้ามกับสนามกอล์ฟใกล้เถนานรงค์นะคะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ส่วนใครจะโทรสั่งขนมได้เหมือนกันฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยค่ะ ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ร้านจะเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวัน โดยเฉพาะช่วงบุญสารทเดือนสิบแบบนี้ก็จะขายดีแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม